อ่านคอมเมนต์ทุกคนคิดเห็นยังไงเมื่อ หนึ่ง เมษายนไทยยกเลิกแค่ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนขึ้นเครื่องบิน แต่ไม่ยอมยกเลิก Thailand Pass และ Test and Go นี่คือการอ่านคอมเมนต์จากวิดีโอนี้นะครับ สรุปผลการประชุมศบคเรื่องเข้าไทยที่ประชุมกันวันที่ สิบแปด มีนาคม เดี๋ยวสรุปก่อนนะครับ ผลก็คือ คือลดราคาให้นิดหน่อย ยกเลิกแค่การตรวจก่อนขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ลดวันกักตัวของทุกอย่างของทั้งคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนจาก สิบ วันเหลือ ห้า วัน แล้วก็น่าจะรวมถึงผู้ที่ตรวจเจอเป็นบวกตอนเข้าไทย แล้วก็ผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูง ก็น่าจะลดเหลือ ห้า วันด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือลดให้แค่นี้ ที่เหลือก็คือเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเข้าไทยยังยังคงต้องขอ Thailand Pass แล้วก็ต้องจองโรงแรมวันที่หนึ่ง ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ในวันที่หนึ่ง แล้วก็ตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองในวันที่ห้า ส่วนวงเงินประกันของชาวต่างชาติก็ยังคง สองหมื่น เหมือนเดิม ก็คือมีข่าวว่าจะลดเหลือ หนึ่งหมื่น ให้ แต่ก็ไม่ยอมลดลงนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของการยกเลิกการตรวจก่อนขึ้นเครื่องบินเนี่ย ก็จากที่ออฟได้ทำวิดีโออ่านคอมเมนต์ตรงนี้มานะครับ เพราะว่าเราก็อยากสำรวจความคิดเห็นทั้งก่อนที่จะประชุม แล้วก็อันนี้คือการสำรวจความคิดเห็นหลังจากประชุม ก็มีส่วนใหญ่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คืออยากให้ยังคงตรวจก่อนขึ้นเครื่อง แต่ยกเลิก Test and Go ยกเลิกตรวจหลังเข้าไทย เพราะว่าสายการบินเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาจะยังให้ตรวจอยู่ไหมอ่า ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ให้ตรวจแล้วเช่นเดียวกัน แต่ว่าก็มีความเสี่ยงในการที่เข้าไทยแล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสตรวจเจอเป็นบวกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทีนี้ก็มีคนถามว่าเอออยากให้ช่วยทำสรุปให้หน่อยว่าสายการบินไหนไม่ต้องบ้างที่ว่าให้ตรวจหรืออะไรเงี้ย ต้องบอกจริงว่าตอนช่วงนี้ดูยาก ดูยากเพราะว่าคือมันยังไม่ถึงหนึ่งเมษาไงใช่ไหมฉะนั้นต้องแบบหนึ่งเมษาก่อน ปกติเขาจะลงเอาไว้ในเว็บไซต์ของสายการบินอ่าตอนนั้นก็จะได้ดูอีกทีนึงว่าจะเปลี่ยนไหม เพราะว่าถ้าเขาลงช่วงนี้เนี่ยก็คือมันยังไม่ถึงมาตรการไง แล้วอาจจะเปลี่ยนอีกก็ได้เนี่ยเหลืออยู่อีกตั้งกี่วัน เหลืออีกตั้งสิบสองวัน <laughs> อันนี้เอาพูดตอนวันที่สิบเก้านะครับวิดีโอนี้เอออีกตั้งสิบสองวันเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนอะไรอีกก็ได้ เพราะจะมีการเปลี่ยนอยู่เรื่อยเลย เรื่องต่างๆยังคงไม่แน่นอนจนกว่าจะถึงวันที่เริ่มประกาศใช้มาตรการ เผลอๆเปิดใช้มาตรการแล้วอาจจะยังเปลี่ยนอีกก็ได้ใครจะไปรู้ คือมันเป็นแนวทางในการลดราคาที่ยังคงเซฟตัวเองมากที่สุดนะครับสำหรับคนจัดการประเทศ แล้วก็เผลอๆนะจะเพิ่มผลประโยชน์ให้กับตัวเองด้วยซ้ำในเรื่องของธุรกิจบวกๆนะ เพราะว่าอาจจะมีคนที่มีเชื้อ เอ่อเข้าไทยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่ถามว่า จริงๆการยกเลิกการตรวจก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี วงเล็บถ้าคุณไม่มีมาตรการ ว่าตรวจเจอเป็นบวกหรือว่าสัมผัสเสี่ยงสูงแล้วต้องเจอกับอะไรอ่ะอันนั้นอาจจะดีที่สุดแต่คุณดันมีมาตรการนี้มันก็เลยทำให้ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้กับคนที่เข้ามาโดยที่เอกชนเนี่ยเขาก็เรียกร้องมาตั้งแต่มกราแล้วสามเดือนแล้วดูเหมือนว่าเอกชนเนี่ยจะไม่มีความสำคัญใดๆทั้งสิ้นในสายตาของคนพวกนี้ เหมือนกับว่าถ้าเกิดยังคงมีตัวเลขโควิดอยู่เนี่ยเขาก็จะได้ต่อเรื่องของพรกของเขาไปเรื่อยๆคือลองคิดดูนะครับ พรกนี้ความจริงคือควรจะใช้เฉพาะสถานการณ์ที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น แล้วในช่วงที่สถานการณ์ที่จำเป็นจริงๆอย่างเช่นอยู่ดีๆก็มีข้าศึกบุกวงเล็บไม่ใช่เชื้อโรคแบบนี้ประเทศเพื่อนบ้านหรือใครก็ตามเนี่ยเหมือนรัสเซียบุกยูเครนอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็ส่งรถถังส่งเครื่องบินมาอย่างเงี้ยอันนั้นแหละฉุกเฉินจริงแล้วพอฉุกเฉินปุ๊บเนี่ยเราต้องทำอะไรครับต้องเรียกกำลังพลรวมถึงคนที่อาจจะเคยปลดประจำการไปแล้วเรียกกลับมาใช่ไหมแต่อันนี้คือมันฉุกเฉินไม่จริงแต่ว่าก็ใช้เหมือนกันแล้วก็พอฉุกเฉินก็ต้องมีการทำอะไรต่างๆมากขึ้นอย่างเงี้ยเอ่อเรียกคนกลับมาแล้วเรียกกลับมาฟรีหรือยังไง ก็คือเขาไม่ได้ เห็นความสำคัญของเอกชนใดๆทั้งที่เป็นคนหาเงินเข้าประเทศมันก็คือส่วนอื่นๆของประเทศน่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับพวกเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆมีคอมเมนต์เยอะเลยนะครับ <laughs> ถ้าอ่านหมดคงเป็นชั่วโมงงั้นเอ่อขอขอสุ่มนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับคุณออฟ ปลอทำต่อไปนะครับผมเข้ามาดูทุกวันแต่ไม่ได้คอมเมนต์เท่านั้นเองเป็นกำลังใจให้ครับ ถ้าให้ตรวจ พี ซี อาร์ ก่อนบินยังเข้าใจได้เพราะเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารคนอื่นๆแต่ยังให้มาตรวจตอนมาถึงหมายความว่าท่านจะไม่ยอมเสียรายได้ใช่ไหม แล้วความน่าเชื่อถือในการตรวจเชื่อได้แค่ไหน เสี่ยงกับการเจอจั่วบวกถ้าคิดจะให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวจริงๆควรจะยกเลิกทั้งหมดไปเลยก็เลยวิเคราะห์ว่าการเปิดประเทศหรืออะไรทำตามที่เอกชนเสนอเนี่ยมันก็คือเกี่ยวกับอื่นๆของประเทศไงมันไม่ได้เกี่ยวกับพวกเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยการทำอะไรสักอย่างที่พวกเขาจะมีความสุขมากขึ้นเนี่ยมันน่าจะดีกว่า โอ้โอ้คำว่าความสุขใช่ใช่เพราะมีพูดวิดีโอหนึ่งว่าสำรวจประเทศที่มีความสุขมากที่สุดในโลกในช่วงโควิดใช่ไหมเออก็บอกว่าการที่มีมาตรการต่างๆมากมายเนี่ยคนในประเทศเขาไม่ได้มีความสุขไปด้วยหรอก แต่ว่าคนกลุ่มที่จะมีความสุขเนี่ยคือพวกออกกฎฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้คำว่าความสุขนะครับกับท่านๆพวกนี้ ว่าท่านในการคงพรกเนี่ยพวกท่านจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น เห็นมีบางข่าวนะครับเขาบอกโฆษกของท่านเนี่ยก็บอกว่าท่านเนี่ยเขาดูแลประชาชนตั้งแต่ฐานรากเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านดูแลยังไงประชาชนก็ยังคงจนยังไงก็จะยังคงจนอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้บอกว่าท่านเป็นคนทำให้ประชาชนจนนะแต่ไม่รู้ดูแลกันยังไงเหมือนกัน ตรวจไปก็ไม่ได้ทำให้ติดเชื้อลดลงและที่สำคัญมีแต่คนไทยที่จะเดินทางกลับไทยเท่านั้นที่เขากำลังลำบากไม่ใช่นักท่องเที่ยวต่างชาติเพราะคนไทยที่อาศัยอยู่ต่างประเทศไม่ใช่จะร่ำรวยทุกคนกว่าเขาจะเก็บเงินก้อนเพื่อได้กลับไปเยี่ยมครอบครัว ครับก็เขาระบุว่าไม่ใช่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะลำบากคือก็นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาไม่ลำบากหรอกเพราะว่าเขาก็คือไม่มานะตอนนี้มีช้อยเยอะแยะแล้วก็นักท่องเที่ยวไม่ลำบากเพราะเขาก็ไม่มาเขาก็ไป อะไรดีเวียดนามหรือไปมาเลเซียแทน มีความคล้ายกันมาก อดทนรออีกหน่อยทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอีกไม่นานคงจะยกเลิกทั้งหมดรอจ้ารอขอบคุณที่มาอัปเดตทุกๆวันครับไม่ได้อยากจะทำให้หมดกำลังใจนะครับเพียงแค่ว่าทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าเราเคยโดนหักอกมาหลายรอบแล้วก็หวังว่าจะไม่มีอะไรจริงๆนะครับ ก็ในนี้ก็จะมีหลายคนถามเลยว่าสายการบินไหนไม่ต้องตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องบินยังไงก็คงต้อง รอให้มาตรการเริ่มใช้ก่อนนั่นแหละเราถึงค่อยจะไปเช็คได้ถ้าไปเช็คช่วงนี้ก็คือเป็นรายละเอียดของมาตรการเดิมนะครับหมายถึงเช็คในเว็บไซต์การบินนั่นแหละว่าการเข้าไทยเขาต้องการอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆเจ้านี้ขอแน่การบินไทยขอผลตรวจก่อนบินเจ็ดสิบสองชั่วโมงตอนเช็คอินค่ะ อ่านในเพจการบินไทยนะวันนี้ คนออกกฎลืมคุยกับสายการบิน ก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามาตรการยังคงอยู่ เพราะว่าจะเริ่มใช้จริงๆคือหนึ่งเมษายนนะครับไม่ใช่ใช้ตอนนี้ คือที่อ๊อฟบอกว่าที่แน่ๆคือสายการบินนี้เพราะว่าอ๊อฟนึกถึงช่วงเก่าๆช่วงเอ่อยังกักตัวสิบสี่วันอยู่เนี่ย เขามีมาตรการนี้อยู่แล้วนะหมายถึงน่าจะเป็นประมาณกลางปีที่แล้วคนกักตัวสิบสี่วันถ้าเป็นพาสปอร์ตไทยเขาพูดอยู่แล้วว่าไม่ต้องมีผลตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องช่วงนั้นนะอ๊อฟเคยรายงานอยู่ อ่าตอนกักตัวสิบสี่วันว่าสายการบินไหนไม่ต้องบ้าง แต่ว่าไอ้เจ้านี้แหละยังคงขอผลตรวจโควิดกับคนไทยอยู่ อ๊อฟจำได้ ฉะนั้นเราเคยมีมาตรการนี้มาแล้วนะครับที่ไม่ต้องตรวจก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยเพียงแต่ว่าตอนนั้นใช้กับคนกักตัวสิบสี่คืนที่เป็นพาสปอร์ตไทย แม้กลับไทยมาแล้วเข้ามาให้กำลังใจน้องออฟตลอดนะอ๋อขอบคุณมากเลยครับหากไทยเลิก Thailand Pass และตรวจลงเครื่องมันคงหมายถึงตรวจ เอ ที เค นะจะมั่นใจและเชื่อใจกว่าไม่เชื่อใจไทยค่ะ แต่อยากให้ตรวจก่อนขึ้นเครื่องดีกว่านะปลอดภัยสำหรับคนเดินทางยังแทงกั๊กไม่เลิกสำหรับ Thailand Pass แต่ยังมีทิศทางที่ดีบ้างค่ะพฤษภาคมไม่ต้องจองโรงแรมอ่าอ่าในประกาศนั้นเขามีบอกแต่เขาไม่ได้บอกไม่ต้องจองนะเขาบอกว่าตรวจ เอ ที เค ตอนลงเครื่องที่สนามบินหรือ สถานที่ที่รัฐกำหนดแต่ทีเนี้ย เอ ที เค มันก็แป๊บเดียวรู้ผลใช่ไหม เออเขาระบุนะ professional เอ ที เค ก็หมายความว่าจะต้องมีคนตรวจให้แน่ๆแต่ว่ามันแป๊บเดียวอ่ะก็ได้รู้ผลแล้วจะจองโรงแรมทำไมใช่ไหมเราก็เลยเดาว่าน่าจะไม่ต้องจองโรงแรม ในกรณีที่เราจองควอรันทีนสิบคืนแสดงว่าคนนี้ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน แต่เดินทางปลายเดือนเมษาแบบนี้ยังต้องกักตัวสิบวันอยู่ไหมคะหรือเหลือแค่ห้าวันตามที่ศบคแจ้ง อันนี้จะต้องรอราชกิจจานุเบกษาออกก่อนนะครับ ว่าเขาจะใช้มาตรการนี้จริงๆ อันนี้คือเป็นช่วงแบบเหมือนพูดด้วยลมปาก ต้องประกาศแบบเป็นทางการในราชกิจจานุเบกษาก่อน แล้วก็ขอคืนเงินกับทางโรงแรมเขาไป ที่เคยจองสิบคืนก็จะเหลือห้าคืนเนี่ยก็ขอคืนในส่วนที่ไม่ได้ใช้ เราจะรอวันที่คนไม่ฉีดวัคซีนไม่ต้องกักตัว คงอีกนานเลยครับสำหรับประเทศนี้ คือที่เขาประกาศมาทุกอย่างเนี่ยคือสิ่งที่เขาเคยคิดจะทำก่อนหน้านี้ทั้งสิ้น แต่โอมิครอนเนี่ยโผล่มาก่อน อ่าดังนั้นก็เลยไม่ได้ทำแล้วก็เลขห้าเนี่ยนะกักเหลือห้าเนี่ยเคยเคยประกาศให้เหลือห้ามาแล้ว พร้อมๆกับที่ว่าลงเครื่องแล้วไม่ต้องจองโรงแรมตรวจแค่ เอ ที เค เนี่ยเคยประกาศมาแล้ว แล้วก็ผ่านไปแค่ไม่กี่วันก็ยกเลิก แล้วก็เปลี่ยนเป็นเลิก Test and Go แทน ฉะนั้นเลขห้าเนี่ยเคยมาแล้วนะครับ แต่เลขศูนย์เนี่ยยังไม่เคย เลขศูนย์คือไม่ได้ ไม่ใช่ศูนย์โควิดนะ ศูนย์คือไม่ได้ต้องกักอะไรเลยสำหรับคนไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยยังไม่เคย พอได้ยินข่าวว่าเลิกตรวจก่อนขึ้นเครื่องหนึ่งเมษาก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่จะเดินทางเข้าไทยเมษานะคะ แต่วงเล็บตัวคนโพสต์เองเข้าไทยยี่สิบแปดมีนา <laughs> ก็ยังอุตส่าห์มาแสดงความยินดีกับคนอื่นนะครับ ขอถามหน่อยค่ะ ใบตมแปด ก็คือตแปดนะครับ เราต้องขอตอนลงเครื่องในสนามบินในไทยหรือไม่ต้องใช้แล้วคะ หรือตรวจคนเข้าเมืองด้วยแบบฟอร์มธรรมดา ก็ใบตแปดเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ได้ระบุว่าจะเอานะครับ เพียงแค่ว่าถ้าใครจะกรอกก็คือเพื่อความชัวร์เท่านั้นเอง ว่าแบบไม่ใช่มาให้กรอก หมายถึงว่าพอไปตรวจปุ๊บอ้าวไม่มีใบตแปดอะไรเงี้ยต้องไปวิ่งหาตอนนั้นก็คือ คือเราก็ดูจากเว็บสถานทูตหรือไม่ก็ดูที่ gonoguide dot com slash reopen อยู่ล่างๆนะครับ หมายถึงว่าเขาไม่ได้บอกว่าจะเอา แต่แค่ว่ากรอกไปเพื่อความชัวร์เท่านั้นเอง รบกวนหน่อยค่ะ หนูลง Thailand Pass วันที่ สิบ มีนาจะบิน ยี่สิบสี่ นี้แล้ว กังวลมากส่งอีเมลไปถามแล้วเงียบ มีเบอร์ติดต่อด่วนไหมคะ เบอร์เขามีนะ อยู่หน้าแรก Thailand Pass ตรงข้างล่างๆครับ เอ่อ ติดต่อเราเนี่ยมีจะบิน ยี่สิบสี่ มีนาเนี่ยก็ใกล้วันแล้ว แนะนำว่าให้ติดต่อสถานทูตด้วยนะครับ ทาง Facebook Messenger เนี่ยเข้า Facebook สถานทูตเนี่ยมี Facebook Messenger ก็ติดต่อทางช่องทางนั้น แล้วก็อีเมลส่วนกลางก็คือ tesco at t p dot consular dot go dot th อยู่ในช่องทางติดต่อของหน้าแรก Thailand Pass นั่นแหละ อีเมลนี้ ก็คือส่งทั้งสองช่องทางเลย แล้วก็ส่วนของสถานทูตเนี่ย ถ้าใกล้วันเดินทางเนี่ย เขาจะรีบทำให้ นะครับ อย่างเคสนี้ใกล้แล้วไง ยี่สิบสี่ มีนา ฉะนั้นเขาต้องรีบทำให้แน่นอน ช่วงงานสงกรานต์ ถ้าจะห้ามกันขนาดนี้ อย่ามีดีกว่าค่ะ อันนี้คือในวิดีโอนี้อ๊อฟก็มีพูดด้วยนะครับ คือเขาทำเป็นให้จัดสงกรานต์ได้นะ แต่มีกฎข้อบังคับมากมายเลย อย่างเช่น ถ้าจะจัดต้องจัดเป็นงานเป็นการ แล้วถ้าเกิดว่าจัดนอกสถานที่จัดงาน ห้ามฉีดน้ำ ห้ามปาแป้ง ห้ามปาร์ตี้โฟม ก็คิดไปคิดมา อันนี้คือ คือแบบเหมือนคนที่เล่นกันข้างนอกอะ ริมถนนอะไรเงี้ย ห้ามกันแบบนี้ แล้วมันเหลืออะไร แล้วต้องฉีดวัคซีนครบ กลับมาจากงานก็ต้องดูอาการตัวเองหรืออะไรพวกเนี้ย โอ้โห เยอะแยะเลย มันไม่เข้ากับยุคโอมิครอนเลย เซ็งค่ะ ระบบการทำงานของไทย นี่ลงทะเบียน Thailand Pass วงเล็บต่างชาติตั้งแต่ เก้า มีนาแล้ว ป่านนี้ยังไม่อนุมัติเลย เอาอะไรมาวัดผลอนุมัติ เออ ช่วงนี้รู้สึกจะอนุมัติช้าลงด้วย ปกติจะแป๊บๆ นี่ลงทะเบียนให้เพื่อนคนไทยลงวันเดียวกัน สี่ วันก็ได้อนุมัติแล้ว อ่า ใช่ใช่ ต่างชาติจะรู้สึกจะช้ากว่าปกตินะครับ ในช่วงนี้ แต่ว่าของคนไทยก็ยังโอเคอยู่ ยังพอถูไถ ติดต่อทางสถานทูตก็บอกว่ารอให้ทางไทยเป็นคนอนุมัติ อย่างที่บอกนะครับ สถานทูตเนี่ย ถ้าเกิดเขาเห็นวันเดินทางแล้วยังเหลืออีกนานเนี่ย เขาก็จะโยนแบบนี้แหละ อันนี้เขาเรียกว่าโยน แต่ถ้าเกิดอีกไม่กี่วันเนี่ย ติดต่อแล้วเขาก็จะรีบดำเนินการให้ สอบถามผู้รู้ค่ะ เหลืออีก ยี่สิบเก้า วันจะเดินทาง จะขอ Thailand Pass รอไว้ก่อนเลยได้ไหมคะ กลัวไม่ได้จริงๆ ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบอย่างที่บอก ขอเอาใกล้ๆก็ได้ เพราะว่าใกล้ๆแล้วถ้ามันยังไม่ได้อีกเนี่ย ติดต่อสถานทูตแล้วเขาจะรีบทำให้ แต่ถ้าเกิดว่าอีกนานเนี่ย แล้วกลัวไม่ได้เนี่ย แล้วเขาติดต่อไปแล้วเขาก็จะโยน ให้ไปติดต่อส่วนกลางอย่างเงี้ย ฉะนั้นกลายเป็นว่าเออคนอุตส่าห์นะ เตรียมตัวล่วงหน้าเนาะ <laughs> มาส่งเสริมให้ให้รีบขอเอาใกล้ๆซะงั้น แล้วเผื่อว่ามาตรการมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกด้วยนะครับ อย่างเนี้ยอีกยี่สิบเก้าวันเนี่ยเนี่ยอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะเดือนหน้าน่ะ ก็ยังมีคอมเมนต์อีกเยอะมากเลยนะครับ ต้องขออภัยที่ไม่สามารถอ่านได้ทุกคน ก็อยากให้ทุกคนรู้นะครับว่าเรื่องของปัญหาการเข้าประเทศอะไรในขณะนี้เนี่ยมันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง เพราะว่ามันเกิดจากระบบความคิดที่คือจริงๆแล้วไม่ได้เห็นใจผู้คนหรอกใช่ไหมไม่งั้นแล้วเอกชนเนี่ยเขาเสนอกันมาสามเดือนแล้วนะทำไมไม่เอาข้อเสนอเขาสักอย่างเลย จริงๆนะอ๊อฟดูติดตามมาตรการมาเนี่ยนะเอกชนเสนออะไรมาเนี่ยไม่เอาสักอย่างเลย ก็คือมีแต่พวกเดียวกันเองนั่นแหละที่เสนอถึงจะเอา แล้วพวกเดียวกันเองนั่นก็คือเป็นพวกวงในด้วยนะอ่าพวกการท่องเที่ยวหน่วยงานราชการที่เป็นท่องเที่ยวพอเสนออะไรมาปุ๊บก็ไม่เอาเหมือนกัน ครับก็คือประเทศของเราเป็นอันนี้คือยอดภูเขาน้ำแข็ง เพราะว่าเอ่อระบบความคิดเป็นแบบนี้ เวลามาตัดสินเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องหารายได้เนี่ยแหละของการท่องเที่ยวก็เป็นรายได้ที่สำคัญของประเทศเนี่ยก็เลยคิดกันแบบนี้ แทนที่จะรีบเปิดหารายได้ก็เลยไม่ทำแบบนี้ ฉะนั้นเราก็คือจะต้องจำเอาไว้นะครับจำเอาไว้ว่าเออถ้าขนาดเรื่องสำคัญแบบนี้ยังทำกันแบบนี้เรื่องอื่นๆก็ไม่เหลือ ฉะนั้นจะถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้นตอเลย ต้นตอเลยใครล่ะ คนกลุ่มไหนล่ะที่ระบบความคิดเป็นแบบเนี้ย ฉะนั้นอย่างที่บอกนะเรื่องสำคัญยังทำได้แค่นี้ ยังไม่เคยเห็นความสำคัญเลย แล้วเรื่องอื่นๆก็ไม่เหลือนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนที่ต้นตอ กลุ่มคนที่เป็นต้นตอครับ ตรงนี้ทุกคนที่ฟังอยู่คิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ